สวัสดีครับพบกับช่อง TDEDCLUB เกชิเคยนิชพาสันบริจากการวิเคราะห์บอลชิงแชมป์สโมสรโลกระหว่างฟลูมิเนเซ่จะพบกับทีมดอร์ทมุนด์และคู่นี้ไปวันที่ดอร์ทมุนด์ฝ่ายต่อราคามาที่ขึ้นควบลูกขาวจะลงสนามกันที่เวลาห้าทุ่มตรงของค่ำคืนนี้ทัศนะในเกมนี้ชิงแชมป์สโมสรโลกเกมในกลุ่มดีแข่งขันกันที่สนามกลางเมทไลฟ์สเตเดียมโดยฟลูมิเนเซ่ยอดทีมจากบราซิลโคจรมาพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยักษ์ใหญ่จากเยอรมนีเป็นครั้งแรกทั้งสองสโมสรต่างอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงและต่างเป็นเจ้าของตำแหน่งจ่าฝูงในลีกของตนทำให้การปะทะกันครั้งนี้จึงเป็นที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่ง ฟลูมิเนเซ่กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมพวกเขาคว้าชัยชนะมาได้สี่นัดติดต่อกันและยังคงรักษาฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งในบ้านโดยไม่แพ้ใครเลยในสี่เกมเหย้าล่าสุดซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความได้เปรียบในการเล่นต่อหน้าแฟนบอลของพวกเขาถ้าฝั่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ไม่ได้ด้อยกว่าเลยพวกเขามาในมาตรฐานทีมเต็งด้วยฟอร์มที่ไม่แพ้ใครในสี่นัดล่าสุดเช่นกันแม้ฟอร์มการเล่นนอกบ้านจะมีการสะดุดไปบ้างโดยแพ้ไปเพียงหนึ่งนัดจากสี่เกมเยือนที่ผ่านมาแต่โดยรวมแล้วถือว่าอยู่ในระดับที่น่าประทับใจดูแลเกมนี้ประสบการณ์ระดับนานาชาติคือตัวแปรแม้ทั้งสองทีมจะเต็มไปด้วยผู้เล่นฝีเท้าดีแต่เมื่อพิจารณาจากประสบการณ์ในเวทีระดับนานาชาติแล้วดอร์ทมุนด์ดูมีภาษีดีกว่าพวกเขาน่าจะผ่านการแข่งขันในยุโรปมาอย่างโชกโชนซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาจัดการกับความกดดันได้ในเกมใหญ่ดีกว่าจึงน่าลุ้นเบียดชนะได้ในเกมนี้แต่เกมนี้ก็เลยขอเทใจไปบอลรองเกมนี้ควรเลือกเชียร์ฟลูมิเนเซ่เหมาะสมกว่าครับเอาครับขอให้บางคนชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ไม่มีที่ลงทุนช่วยทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามในช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ